สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับเหรียญโปรยทานจากลอตเตอรี่นะคะ วันนี้เราทำเป็นดอกบัวบานนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ อุปกรณ์วันนี้ก็จะมีลอตเตอรี่นะคะ เราใช้ได้ทั้งแบบใหม่แล้วก็แบบเก่านะคะ ดอกบัวบานจะใช้ลอตเตอรี่ได้ทั้งสองแบบเลยนะคะ แล้วก็กรรไกรนะคะ ถ้าเราเลือกใช้ลอตเตอรี่แบบเก่านะคะ เราต้องใช้กรรไกรด้วยนะคะ แล้วก็เทปกาวนะคะ เทปใส แล้วก็เหรียญบาทนะคะ รอบนี้เราใช้แค่เหรียญบาทเท่านั้นค่ะ ถ้าใครเลือกทำลอตเตอรี่แบบใหม่นะคะ ให้นำ2ชิ้นนะคะ มาติดเทปกาวตามแบบเลยนะคะ ก็จะได้เป็นทรงนี้นะคะ แล้วก็ นำมาพับ สามเหลี่ยมเตรียมไว้นะคะ ก็ไม่ต้องตัดนะคะ จะพอดีกัน ส่วนใครเลือกลอตเตอรี่ที่เป็นแบบเก่านะคะ ก็นำมาพับ ให้เป็นสามเหลี่ยมนะคะ จากนั้นนะคะให้ใช้กรรไกรนะคะ ตัดส่วนเกินที่เหลือออกนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็คลี่ออกนะคะ แล้วก็พับสามเหลี่ยมอีกมุมหนึ่งค่ะ พอเป็นกากบาทใช่ไหมคะ เราก็พับแนวนอนอีกรอบหนึ่งค่ะ พับครึ่งไปเลย หลังจากนั้นนะคะก็พับส่วนที่เหลืออีกครึ่งหนึ่งค่ะ แล้วก็ค่อยคลี่กระดาษออกนะคะ เราจะคว่ำส่วนที่เป็นลายที่เราจะโชว์ลงนะคะ แล้วก็พับ เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ทุกมุมนะคะให้ชนกัน ชั้นแรกนะคะ พับครบทุกด้านแล้วนะคะ เราก็มาเริ่มชั้นที่2ค่ะ พับเหมือนเดิมค่ะ พอเราทำชั้นที่2ครบแล้วใช่ไหมคะ เราก็พลิกกลับลงเลยนะคะ แล้วก็พับจากทางด้านหลังตรงที่เรียบๆอะค่ะ พับเหมือนเดิมเลยค่ะ เป็นสามเหลี่ยม ขั้นตอนนี้จะเริ่มแน่นแล้วนะคะ เริ่มหนานิดนึงนะคะ ก็ต้องใช้แรงนิดนึงค่ะ พอพับเสร็จแล้วนะคะ คลี่ออกชั้นนี้นะคะ เราจะเริ่มใส่เหรียญนะคะ วางไว้ตรงจุดกึ่งกลางนะคะ กะด้วยสายตาเอานะคะ แล้วก็ เก็บกลีบไปเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็นำสกอตเทปใส่นะคะ มาแปะเอาไว้ตรงกลางนะคะ ไม่ต้อง แปะเยอะนะคะ ใช้นิดเดียวค่ะ ถึงขั้นตอนสำคัญแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะ เราทำรอย ให้มันย่นเข้ามานะคะ เป็นกลีบเข้ามาแบบนี้นะคะ เราจะเริ่มทำกลีบแล้วนะคะ ด้านล่างนะคะ จะมีกลีบที่ เพเยออยู่นะคะ เราใช้ นิ้วโป้งนะคะ กดข้างบน แล้วก็กดข้างล่าง แล้วก็ใช้นิ้วชี้ด้านขวานะคะ ดันกลีบ อันนี้ต้องใช้แรงนิดนึงนะคะ แต่ว่าต้องค่อยๆ แล้วก็เบาๆนะคะ ไม่งั้นกลีบเราจะขาดนะคะ ตรงข้างๆนะคะ ค่อยๆดันนะคะ ทำไปจนครบ4กลีบเลยนะคะ พอครบทั้ง4กลีบแล้วนะคะ ด้านบน ด้านล่างนะคะ จะเหลืออีก1กลีบเล็กนะคะ อันนี้ก็เอาขึ้นมาเหมือนกันค่ะ ค่อยๆดันนะคะกลีบนี้ ขาดง่ายนะคะ ค่อยๆค่ะ พอทำครบแล้วนะคะ ก็จัดทรงนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เป็นไงคะ ทำตามกันได้ไหมคะ ลองไปทำดูนะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ